ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดถูกใจบนคลิปวิดีโอคลิป reels บนแพลตฟอร์ม ไอ จี ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิป reels นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่านสองครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยอ่าหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม ไอ จี ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับอ่าเพิ่มยอดถูกใจนะครับผมนี่ครับอ่าในส่วนของบริการนะผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแรกละกันนะครับอ่าก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าวิดีโอคลิป reels ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับอ่าถ้าในโทรศัพท์นะครับผมให้ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลยในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดถูกใจบนคลิปวิดีโอคลิป reels ของเรานั่นเองนะครับผมผมเอาสักหนึ่งร้อยถูกใจแล้วกันนะครับอ่าค่าใช้จ่ายเพียงแค่สามบาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอคลิป reels ของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผมสามบาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดถูกใจไปนั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยคนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม True Money Wallet สอง Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเพียงแค่เติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับสอง Apple Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเพียงแค่เติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่าขออภัยนะผม ในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเหรียญและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเหรียญราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับผมให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ อ่า ไอ จี ของเราก็จะมีเพิ่มยอดถูกใจนะผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวนะครับผมคลิปวิดีโอคลิป reels นะครับเพิ่มบันทึกนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมมีแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วก็เพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับก็ไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งเงินเพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปวิดีโอคลิป reels ของเราเลยนะครับผมว่ายอดถูกใจของเราขึ้นหรือยังนะครับอตอนนี้มียอดถูกใจแค่สิบเก้าคนเองเท่านั้นนะครับผมผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่านี่นะผมยอดถูกใจของเราขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนเลยนะครับผมอาจจะแถมมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม Meta Keep ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ